เศษสีหยดหนึ่งได้สร้างรอยแตกขนาด สี่ มิลลิเมตร บนกระจกของกระสวยอวกาศ ช่างเทคนิคของนาซาต้องคอยเปลี่ยนกระจกหน้าต่างห้องลูกเรือในกระสวยอวกาศอยู่บ่อยๆ เพราะถูกขยะความเร็วสูงพุ่งชน เพื่อเป็นการป้องกัน กระสวยอวกาศจะโคจรไปทางด้านหลัง เพื่อไม่ให้ส่วนที่บอบบางอย่างระบบกันความร้อนถูกขยะชน ที่ผ่านมานาซาต้องมีการเปลี่ยนเส้นทางกระสวยอวกาศ แปด ครั้งเพราะขยะ คิดเป็นหนึ่งครั้งต่อการปล่อยกระสวยอวกาศ สิบสี่ ครั้ง แต่ขยะอวกาศจะเป็นภัยต่อเราบนโลกมนุษย์หรือไม่ ส่วนมากมันจะมอดไหม้ไปเมื่อเสียดสีกับอากาศ แต่กระนั้นในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา มีขยะอวกาศ ห้าหมื่นสี่พัน ตันที่ร่วงลงสู่โลก มันมีขนาดเท่ารถบัส สี่ร้อยห้าสิบ คัน ในบรรดาสิ่งที่ร่วงจากอวกาศในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมา การตกของสถานีอวกาศเมียในปี สองพันหนึ่ง ถือเป็นหนึ่งในสี่ของจำนวนทั้งหมด ขยะอวกาศยังไม่เคยทำให้ใครตาย แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มีชิ้นหนึ่งที่เฉี่ยวโดนไหล่ของหญิงชาวโอคลาโฮมา เชื่อว่าเป็นเศษจากจรวดเดลต้าสอง ซึ่งปล่อยขึ้นฟ้าในปีก่อนหน้านั้น ความเสี่ยงในการถูกขยะอวกาศร่วงใส่คิดเป็นหนึ่งในล้านล้าน คุณมีโอกาสถูกฟ้าผ่ามากกว่าถึงสองเท่า แล้วเราจะป้องกันอันตรายจากการพุ่งชนในอวกาศอย่างไร หลายหน่วยงานเริ่มมีการติดตามขยะอวกาศ พวกเขาจะยิงจรวดไปยังขยะเพื่อให้มันหลุดออกนอกวงโคจร หรือดึงเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก เพื่อจะถูกเผาไหม้ไปโดยไม่เป็นอันตราย วิธีแก้อีกวิธีก็คือหยุดทิ้งขยะ ทุกๆปีจะมีการทิ้งขยะในอวกาศประมาณ สองร้อย ชิ้น ในขณะเดียวกัน ขยะอวกาศไม่ใช่ภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดต่อมนุษย์ ที่จริงแล้วเมื่อมันร่วงสู่โลก ก็มีลักษณะเหมือนอุกกาบาตหรือส่องแสงบนท้องฟ้าเหมือนดาวตก เพราะฉะนั้น อธิษฐานเลย
คำอธิษฐานของฉันก็คือ ขอให้ไม่โดนขยะอวกาศร่วงใส่ค่ะ